สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมากินอาหารฝรั่งนะ
ผัก
<laughs> กินอาหารฝรั่งแต่คนไทยเราทำนะ
ถ้วยน้ำจิ้ม
นี่นี่ วันนี้เราจะกินสเต็กกันนะทุกคน นี่นี่เราเตรียมไว้ละ อันนี้มี มีเนื้อนะ เราหมักเนื้อ เนื้อเนื้อสันเนาะสันอย่างก็แม่เนี่ย
สันใน
สันสันนอกสันในสันนอก
สันนอกสันในไม่รู้
นะสันนอกหรือสันในไม่รู้เราไปซื้อมาเมื่อกี้ แล้วเราก็มาหั่นอย่างนี้นะนี่นี่แล้วเราก็หมักเกลือกับพริกไทยนะ
เอาช้อนมา
อันนี้เป็น ฟักทองต้มมั้งเหรอ
ว่าของต้ม
เหมือนข้าวต้ม
ฟักทองต้ม
เดี๋ยวมาย่าง
บรอกโคลีบรอกโคลี และอันนี้เป็นเฟรนช์ฟราย มันอลูทอด <laughs> เฟรนช์ฟรายนะกันเนาะไม่ออก แล้วก็มีซอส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 พริกซอสพริกซอสมะเขือ เนยนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอานี่นี่เราจะย่างนะ ปะท้องย่างก่อนไหม
ย่าง
ย่างนะกันเนาะจะกินเนี่ยผมพูดจักนะนะ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูการทำกันนะทุกคน มาทุกคนเราจะทดลองก่อนนะ
โอ้ย
เอาเอาเนยใส่ก่อนเลยเนาะ เราก็
ถ้าเอานั่นนะแม่
นี่
กองพลาสติกนั่นน่ะ
เอานี่เลย ตักตัดเนยอ่ะ เนยเขา ท้ายอ่ะผู้ยี่ปอกอ่ะ
พอ
กี่ปอกอ่ะ
เดี๋ยวคือเอาใส่กันหมด
ใส่อีเลยอ่ะ เนยนะเราใช้เนยนะทุกคน นี่เนาะแล้วก็วางเลย
เอานั่นนะ เอาอยู่ในเออวาง
แล้วก็เอา
วางไป
นี่ เราจะเอาแบบมีเดียมมีเดียมนะทุกคน
แม่กินมาได้ไง
ได้ มาเดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ทุกคนเห็นไหม อ๋ออันนั้นต้มแล้วก็มัด ทอดกำอยู่
อืม
อ๋อ
ทอด
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม ว้าว อันซะ ปีนได้ยังหรือว่าเอา มันนี้หน่อยกะ
มันสุกได้กันได้
ซุกหน่อยเนาะ แล้วก็ปิ้นเป็นกำเป็นกำ แหม เดี๋ยวรอตอนสุก ได้ยินเสียงไหมทุกคน ซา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 หอมก่อ
หอม
หอมเนย มันหอมเนย นี่เรากลับด้านขึ้นมา
มันไฟอร่อยนะ
มากินเรื่องเฟรนช์ฟรายอ่ะจะกินกิ้งก่อน เดี๋ยวกินเฟรนช์ฟรายจะอิ่มเฟรนช์ฟรายละ เราก็กลับไปกลับมานะทุกคน
แต่
แม่อ่ะนั่นเอาไหนในนั้นนั้นนั่นกินเลย กินกินก็กินเลยถ้าอยากกิน
มันสุกแล้วอ่ะเนี่ย
อืม
กินได้เลยเนี่ยมาใส่ให้มันสวยหรูเนาะเนาะ
เดี๋ยวมันหอม ก็ไปกินข้าวครับเลยอ่ะ
ไม่เรียน
ต้องเอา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 ออกแหละแล้วเดี๋ยวเอาเอาหมูใส่อะแล้วหมูมันไปซุกแล้วเกลือไม่จ้า
ไม่เรียน ไม่เรียน
อืม
นี่
มันกลายเป็นสีจางลงอ่ะมันกลายเป็นสีชมพูไปแล้วอ่ะ ซ้ำมะเขือเทศแล้วอ่ะ
นี่
เลย
ได้แล้วกันเนี่ย
ปิ้นอ่ะปิ้นอ่ะ
ซอส
โอ้ยน้ำมันออกเลยนะ
ก็ปิ้นอ่ะ
แม่ซอสมายองเทศ
นี่เหรอ
เอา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  แล้วกำลังปี้ไปดิกี้
อ๋อปีละกะ บอกว่าบัตรอาหาร
รู้เรื่อง
ก็ไปโห่ ไปเอามือกำเล่นน่ะ
ไม่ต้องละน้อยต้องเห็นต้องนุ่มเลยตะกี้แล้วมัน
โอ้
ครับ
ไม่เอาโต๊ะ
ย
มันจะเหมือนเรา
นี่ ซอยได้ยัง
อยากกินนอกได้เหรอควายเลย
ของมีเดียม
มีเดียมเนี่ย
มีเดียมมีเดียมอ่ะ มา
มีเดียมแร
คิดว่ามีเดียมแล้วนะทุกคน มาเรามาลองดู
เลย
ออกเลยเอากระตัด
ยกออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ้อนเอาซ่อมออก
เอาอุ่นใส่แล้วเนี่ย
มา
นี่ต้องเอาอุ่นใส่แล้วเนี่ย
อ่ะ มาทุกคน เรามาดูอันของเรานี่
ปิ้นหมูอะค่ะ
<laughs> มันจะเป็นอย่างไร ตัดเกลืองก่อนเนาะ
ตาอย่างก็
ซอยเลยอ่ะ
อันเล็กไปเลย
แป๊บโอ้มันบัดแดงแล้วเหรอ
นกยางบอกนี่
ก็อันนี้โอเค
อืม อืม
มีดเหมือนมีดคมมากเลย
เป็นเหรอ
โคม นี่รสซ่า
เชฟครับเนยไม่พอครับเชฟ
เกานั้นตักใส่เลย
เอาน้ำตาใส่แหละ
นี่ทุกคนโอ้นี่เหรอนี่เหรอ หวานแน่ๆนี่นะ
ซ้อนมา ใส่ใส่ อืม
หวานแน่ๆ นี่สุกล้ำไปอยู่นั่นเนี่ยเนาะ
อืม
มันต้องออกสีชมพูแดงๆกว่านี้ เดี๋ยวอันอันต่อไปนี่เอาเนียมหน่อย อ่ะ จิ้มไปเลย นี่นี่นี่ นี่ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ว้าว อ่ะจิ้มไป
จิ้มหนัง
จิ้มอีกก่อน มา ทีนี้มาชิมทุกคน อ่ะทุกคน ทีนี้เรามาชิมนะทุกคน เราชิมแบบไม่ต้องน้ำจิ้มก่อน นุ่ม
อร่อย
อร่อย นุ่ม เราต้องกินกับเนี่ยหมอ
อืม
กับผักอ่ะ
อืม
แล้วเราก็ กินกับผักลวก เอ๊ะ เพิ่งกินนี่ยังอ่ะ
บุกปืน
<laughs> ไม่เคยกิน อืม แบบ นี่นี่เห็นไหมเห็นเห็นสีมันนะทุกคน อืมอืม อืม อร่อยกินกินกัน
อะไรเนี่ยแบบ
แต่ ว่า ผักชีสดอร่อย เอาไม่กินเหรอ ไม่ก่อน
แม่นี่เขาเป็นเต็มเลยเลยจ้ะ
มีดอันนี้งามกว่า อันนี้มีเดียมแล้วแต่
อันนี้แบบเยี่ยมเลยแต่ จะคอยบ้านเจ๊
ได้เลยได้
โอเคแล้วเนี่ย
ยังยังต้องเอาคนนี้ออกเลย นี่มันขาวไปหมดแล้ว ไม่กินแบบสุกๆอ่ะ
เอาให้เอานั้นมาใส่
เอาจานมาใส่นี่ก่อนนะ พอกันเนอะพริกแก๊สมันเอาขึ้นเดี๋ยว กินช้าๆหน่อย บวยแล้วไหมอ่ะ หรือว่าไว้ที่เขียงเนี้ย
อืมได้อ่ะ
ไว้นี่ก็ได้เอาเอาจานออกเลย ไหนดูอันมีเดียมมีเดียมนี่หรอ
เอาถูกไป
เออ อันนี้นี่แม่เอ้ย
มันมีเดียวอ่ะ
อันนี้เดียมละกะ
อัน อันนี้นี่แบบ
มันอุ่นแล้วไงเนี่ยฮะเนาะฮะเนาะมันเหมือนแดงแล้วเหรอ
ไม่อยากกินอันเนี้ยก่อน โอ้ย
ดู
ปีนผมมาเนี่ย
ดูสิอันนี้มัน
มันนั้นไปได้เอาหน่อยไป
<laughs> อันนี้แดงอยู่เลยทุกคน ชิมดูก่อน ชิม โอ้ นุ่ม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 เลยอ่ะ
อร่อยไหม
นุ่ม
อืม
มันหนุ่มแล้วมันก็เอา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 ลงหน่อย ลงหน่อย
อืมมันนุ่มแล้วนะแต่มัน
นุ่ม
ไม่ได้สุกขนาดนั้น
อ่าเอาลงมาหน่อย อันนี้คือว่าไหมเอาล่ะ โอ้ยโต๊ะมันแกว่ง <laughs> อร่อยทุกคน วันนี้พิเศษวาเลนไทน์นะทุกคน ต้องเนื้อแดงๆ <laughs> มาต้องมาต้องมาต้องแค่นี้มันได้
เผ็ด
ให้มันมาลง โอเคแค่นั้นแหละเพราะ
อ๋ออ๋อ
มันปีน
ฮ้อนหัว
เอ้อีต้อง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 กินแบบอี้หน่อยเนี่ยฮะเนาะข้างนี้เบิ้ลจะถือมีดข้างนี้ถือส้อมแล้วก็ เบีย
ได้กะละหู
หั่นเสร็จแล้วก็อี
ได้กะละหูอ่ะ
นี่ อืม <laughs> นะ แต่มีดมันมันไม่ใช่มีดแบบบน <laughs> สไตล์สไตล์เหรออเมริกันอเมริกันสไตล์ นะทุกคน อเมริกันสไตล์
ได้ค่ะ
เนี่ย เสียง อือ
อืม เอาหน่อยใส่หน่อยเอา
กินครับลวกนี่ลำกะ
น้ำนี่นี่นี่กันนี่กัน
อันนี้ไปเลย
ที่ย่าง
อันนี้ย่างแล้ว มันก็พักหลงได้แล้วเพราะว่าอันนี้ห่อลำกว่า
เป็นบุกุลี่ลำกว่า
ผักชี ผักชีห่อลำกว่า
ไม่ชอบบุกุลี่อ่ะ
ก็เป็นเชฟหั่นเอง มันมีมันมีนั่นมากะ รวยอ่ะ <laughs> มันมีมาสักรวยแล้วล่ะ อืมอ่ะ เรากึบสักหน่อยบ่
มา
บ่กึบอ่ะ
เสือที่สามหน่อย อันใดที่สุกอยู่เนี่ย
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่อันนี้อันนี้นี่นี่
นั้นหมู
อันนี้หมูอ่ะอันนี้ที่สุกแล้วแหละ สุดท้ายเราก็ต้องมาจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสอยู่นะทุกคน แต่ถ้าแต่ถ้าเอาหมักเนื้อเนาะมันถ้าอยากเข้าทางกว่าเนาะ ก็เอาเอาเนื้อหมักไว้อ่ะดีกว่า อืม มันจะดีกว่า อืม สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะทุกคน
เป็นว่าอะไร
เนาะ
ทำเองอร่อย
นะเนื้อมันนุ่มมันอ่อนนะทุกคนเลยนะ นี่ไม่ได้หมักนะถ้า ใส่ใส่ใส่ปรุงปรุงแล้วเอามา เอามา ย่างทอดเลย สเต็กสเต็ก
เลย มาหาอะ
โอ้บรอกโคลีมันต้องเอาเนยใส่หอมหอม
เอาใส่ละ เอามาทั้งกล่องแล้วจ้ะ
แฟดเนยเข้าใส่ ขาดไม่ได้เนยนะทุกคน มันหอม
โคเลโคเล
ใส่เสร็จก็อะไรอะโคเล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 
โคเลโคเล
เนยเนี่ยมันหอมอ่ะ
ขอพี่ไทยให้หน่อย
สวกสวกสวก สวกสวกสวก โคเลโคเลโคเล อันนี้อันนี้เออ
มันมาใจภาษากลางสักหน่อยอะเพื่อน
มันเป็นภาษาอะไรนะ
อีสาน
โอเลนี่ใต้
มันใช่ใช่มันเป็นเป็น
เฮ้ย
เขมรลาวโคเลโคเล
ลาวเป็นเขมรนี่ไม่ใช่กะ อ่า โคเลโคเลโคเลอ่ะ เขมรนี่ก่อน
นี่นะ
แล้วสวกสวกสวกเลยบ่
พี่เอ๋ยนั่นชอบโอ้โคเลโคเล
อ่า ใช่ใช่โคเลโคเลโคเลอ่ะ มันก็เหมือนคล้ายๆเฮาอ่ะคนเลยคนเลยคนเลยอ่ะเนาะ <laughs> บรอกโคลีผัดนะทุกคนบรอกโคลีผัดเนยพริกไทย หอม
หอม
ไว้มาเอาเอา เนื้อมา
หมูเข้าใจเอาไม่ก่อน
แหวกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนัดซูก่อน
เอาหมูออกเลย
เอาอ่ะถูกป่ะ อ่าเดี๋ยวก็จะเป็นเชฟหั่นนั่นเอง
อันนี้เนื้อหมู
อ๋อ แดงๆนั่นเนื้อกะ
เอาใจแล้วกัน
เอาอย่างไร อันนี้เหรอ
มันเอาหมูว่างนะ
เอาเป็นเอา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 เป็นนั่นก็ได้
มาใกล้ๆ
ไม่เอาไว้ตรงนี้
อ่ะ อ่า
เอาใส่เป็นเกือบก็ได้กระเดวครบกี่คนอ่ะ
หอมเนยมากอ่ะ
เออ
หอมเนยนะเนาะ
อืม
หั่นชิ้นบางๆนี่เนาะ ขอ สัก จานเงียบๆจานจานได้ไหม มาทุกคน เราจะกินแบบ มีเดียมมีเดียมให้ทุกคนดูนะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม สไตล์อเมริกันแต่เราใช้ตะเกียบแบบ เอเชียนะ <laughs> อืม
เฟรนช์ฟรายซาวบาทไอติมค่ะ
นี่นะทุกคน วันนี้ มากินอาหารสไตล์อเมริกัน อเมริกันสไตล์ให้ดูนะทุกคน ไม่มีอะไรละวันนี้แค่นี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ bye bye สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะทุกคนวันนี้ วันวาเลนไทน์มากินสเต็กให้ดู สเต็ก medium เนื้อแดงๆ ไปละ bye bye สวัสดีครับ